สิพากันปอกเอามันหน่อไม้ซะก่อนพี่น้อง มันจังบ่หนักใส่ร้านเฮาอันหาบแฮเดี๋ยวสิไปหาต่ออีก คือแบ่งออกแม่ อีแม่เราสิหาบ เราสิหาบเอาพี่น้อง ได้บ่ได้เต็มชามเลยพี่น้อง สำบายดีพี่น้องเบิดคู่คู่สู่คน ทั้งอันฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวต่างประเทศนำ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
กินปิ้งเขียด โอมีแนวกิน
อันพี่มื้อนี้สิเข้าป่าอีก ไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดอันหน่อไม้ดองไว้กินยามแล้งเนาะแม่
อืม
ยามแล้งแล้วหน่อไม้มันนั่นอึดพี่น้อง หาอันไว้มาเฮ็ดดองไว้อัน แกงแจนกบใส่เขียดใส่กะปูยามแล้ง แซ่บแท้ๆได้เนาะยามนั้นนะ กินข้าวแล้วก็สิพากันไปอีกพี่น้อง สิพาไปหาเลาะหาหน่อไม้อีก แต่ละมื้อกัน บ่ได้เฮ็ดหยังดอก หากินเลาะป่า หาคนจิหล่อแล้วก็สิหาหน่อไม้อีกมื้อนี้ พาอีแม่เลากินข้าวแล้วก่อนพี่น้อง เพิ่นออกมานาก่อน สาวแนมกินข้าวอยู่เรือนพู้น แล้วก็เอาข้าวออกมาส่งให้เพิ่น
เอาหัวออก
เพิ่นออกมาหาปล่อยงัวก่อน หาผูกงัวไว้ หาเอางัวออกแต่คอก โอ้ งัวตัวนี้บ่ได้เอาออกติแม่
บ่ ใกล้
งัวก็ฮ้อง ว่าฝนสิตกคือบ่ได้ตกเนาะ ลมโหยๆ
อ๋อ อ๋อ
กินหมักถั่วดินพี่น้อง หมักถั่วดินยามนี้หลายอยู่เนาะแม่ ช่วงนี้นะหมักถั่วดินหลาย ก็บ่ได้แพงอีก งัวเพิ่นก็ฮ้องตลอด ยาแล้ว
อย่านะ
กินตอนเช้าแล้วบ่แซ่บบ่ เดี๋ยวสิเตรียมตัวไปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ มาฮอดกอหน่อไม้เลยพี่น้องบัดนี้ หน่อไม้ก็ทรงอึดขนาด ยามนี้ก็เรียกว่าสิมีหลายเนาะ ก็หน่อไม้มันนั่นบ่ค่อยงามบ่เขียว บ่งกินช่วงยามแล้งนะ ใบก็บ่ค่อยมี ลงมาห้วยเลยพี่น้อง น้ำไหลเย็นเย็นก็เอาโลดแม่ ฉันก็มาซับหน่อยไหม อือ เขาเอาก่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาหากับบ่ทันเขา พี่แต่บนเขาเอา เขาเอาไปใหม่ๆนี่ได้นี่เนาะ ได้แต่สะออนบอนเขาเอาพี่น้อง เขามาบ่ทันเขา เขามาสวยโพด อันนี้เป็นทางเมือนาเขาเจ้าพี่น้อง เที่ยวหลายผ่าลาปี จนทางเป็นห้อมบักใหญ่ ข้าวแต่กี้เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นนั่นเที่ยวอั่นเอาล้อเกียนมาเที่ยว ตอนนี้ก็ยังเป็นทางอันชูมือนี่อยู่ รถยังอันแล่นไปมาอยู่ ทางเมือนาเพิ่นไปหาต่ออีกพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานมีแต่บ่อนคนเอา ให้บ่อนเขาอั่นหักเอาก่อน
กินตา มันจำไปแต่
โอ้ยฮ้อนอันนี้พี่น้อง
จังหวะนะ
สิพากันปอกเอามันหน่อไม้ซะก่อนพี่น้อง มันจังบ่หนักเวลาเฮาอันหาเนาะเดี๋ยวสิไปหาต่ออีก หาลำเขา หาน้ำหลังเขาบ่ได้หน่อใหญ่ปานใด ส่ำนี้พอดีเฮ็ดอันเป็นอันดองไว้เนาะแม่
อืม
บ่ใหญ่กันพอดีเลยส่ำนี้
เฮ็ดเป็นยอด
อันนี้อันบ้องมัน ตัดเอาไว้ นั่งก่อนนะ
ตัดตัดไว้หลายๆเลยสิปอก นี่อันนี้สองอัน
นั่งอยู่แน่นห่มต้นไม้ใหญ่พี่น้องเย็นอันนี้ นั่งอยู่แคมห้วย ก็เดียวว่าสิบ่ได้ส่ำนี้เนาะแม่ เฮาละหามาตามหลังเขาเจ้าพี่น้อง หาตามหลังเขามาเรื่อยๆ เห็นแต่บนเขาเอา เขามาแต่เช้านะเขานะ
เอามาช่วย
เฮามาสวยเนาะ
ก็สิเอางัวออก
อืม อืมอืม หมดแล้วบ่บัดนี้ ได้พี่น้องเขาปอกเอาเรียบร้อยเลย ขอนตา สิเตรียมโตไปหาต่ออีกพี่น้องมานี่
เอาอย่างนี้ หุบไปซะก่อน ไว้งัวเขากินบ่ พระนี่บ่
ไปหาต่ออีกกัน ไปพี่น้องไปหาต่ออีก
ไป หาต่ออีกอันนี้ โหงโหงไปแล้วก็กลับมือ
ปาดตัวแดดแห้งไปไป มันอยู่กลางกอพู้นเนาะ โอ้อยู่ข้างในอยู่พู้นแม่ <laughs> แดดกะแดดพี่น้อง กอเดียวเลยนี่ ซ้อมอยู่ห่ม มีแต่แหนงงามๆ เตรียมตัวสิมื้อแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ คือแบ่งเอาแม่
นัก
อีแม่เราสิหาบ เราสิหาบเอาพี่น้อง ได้เกือบเต็มกระตาเลย อยู่สอปุ๋ยต้นนากัน เอาอันแต่หน่อใหญ่มันไว้พี่น้อง หาหกอันอันเอาไว้อัน เผาแล้วก็สิเอาเป็น สุก เมื่อกันเด้อบัดนี้พี่น้อง พากันฮอดเรือนแล้วก็หากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในแล้วแล้วก็ สิมาเฮ็ดอันหน่อไม้ต่ออีกพี่น้อง ล้างหน่อไม้อีกซะก่อน ได้บ่ได้เต็มชามเลยพี่น้อง ล้างซะก่อน มื้อนี้แดดแดดมื้อนี้ อันนี้เฮ็ดหูหนู แดดแท้แดดว่ามื้อนี้ มาก็จะบ่อยากฮ้อน ฮ้อนอีหลีอะหลอ เรียบร้อย บ่สิเอาตัวนี้ใส่เลย
เออ
สบายดีพี่น้อง สิมาเอาหน่อไม้อะ
ล้างหน่อไม้ต้ม
ล้างหน่อไม้ต้มเฮ็ดหน่อไม้ดองบ่
อืม
โอ้มันสิล้างลงตัวนี้เลย
เขียนอะไรได้แดง
เออ มันน้อยโพดเอา
ๆเอามีดมาเขียน
เจ้ามันถือไปหยัง
อ๋อน่ะบอก
เออนั่นเจ้ามันถืออีหยัง
โอ้ยมันเอามาไปเผาซะมัน
เออมาเบิ่งดูหน่อไม้เผานะแม่
เอามีดมาเขียนเอา
อันนี้อันเอาไว้อันเผาอัน สี่ห้าหน่อ เอาไว้อันเผาไว้สุกพี่น้อง เอาเขียนแล้วก็ ไปต้มใส่น้ำมันจะนาง เอาไว้สุก
ล้างน้ำกระเสือกใช่ไหม
แล้วไปหาอีกจักรอบหนึ่ง แล้วก็หาเห็ดหน่อไม้สมเลย เอาไว้กินยามเกี่ยวข้าว
เขียนว่า
เยัดลงไปเลย
เอาน้ำผลเด้อใส่เด้อ
เมิดบ่จัก
เอาน้ำผลใส่เด้อ
มันจังบ่แดงเนาะ
อืมมันจังบ่เหลือง พอแล้วเราเอาใส่ถุงแล้วก็เอาน้ำมัน ใส่น้ำแหนมาจักสองจอง สามจอง จะห่อนมันจะ หมาต่ำนะหมาเบิด
พอแต่มันสิเต็มพอดีเด้
เปิดมันเยอะ
ไว้เวลาเราไปต้มมันก็โยกพอดี พอดีแล้ว ส่ำนี้นะ เพื่อเราอะ
ป้านางนะเขาก็ต้มหึงได้
อืม
สดรวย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 ก็แล้วแล้ว ขี้มาใส่แล้วมันบ่บุนะบ่ก็แล้ว อ่า เอาโจมไปเลยเอาน้ำฝนไปตั้งไปใส่
พอดีเต็มซึ้งแล้วพี่น้อง เต็มหม้อ เด้พี่น้อง ใส่พอดีอันถุงให้มันหมัดได้
บ่ที่นะมัน
ใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง
อืม ออกแบบบท เด็บ
ต้มให้มันจืดจะเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ได้
แล้วงัวตัว ก็เหยียบนี่หมูน้ำมะน้ำมาแม่นี่มันชุบแม่
เราจะเอามาใส่ถุง
งัวน้อยก็เหยียบอยู่ ไอ้ที่รวยช่วยอยู่เนาะเป็ด แต่ว่ามัน จอด อืม อยู่มองนี่ละไปใส่
มีจักถุงแม่ถุง
สิบห้า
สองสี่หก เจ็ด
ได้สองถุง
ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง ที่ได้วังเก้าถึงไปจักเนาะ
ใกล้หินงอกงอก ฉะนั้นมันยังติดลบ
อืม เด็กน้อยก็หยอกกันแซวๆอยู่ เสียงเป็ดเสียงไก่ พอดีอีกสักหนึ่งเนี่ย อย่าเอาเด้อ เด้อสุดท้ายเด้อเด้อ
คือว่าอ่อน
สุดท้ายแล้วพี่น้องบัดนี้ ถุงสุดท้ายแล้ว
รอบ โอ้
พอละ ค่ำมืดเลย เตรียมตัวเอาไปหอยไว้
ลงอ่ะ
ดี ก่อนสิไปก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละเนาะ สำบายดี